ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในการรีวิวนะผมเซ็ตชุด Happy Meal นะครับชุด Barbie and Wheel ครับผมอันนี้ก็ สุดท้ายก็สะสมครบนะผมทั้งหมด 10 ชุด 10 แบบนะเพราะว่าแต่ละ barbie แต่ละตัวกับรถแต่ละคันเนี่ยมันจะคอนเซปต์คือจะเข้ากันนะครับผมโอเคก็ กว่าจะได้ครบก็ระยะเวลาก็อย่างที่พูดเป็น1อาทิตย์เนี่ยมันจะสะสมได้ทั้งหมด 2 ชุดนะครับผม ทั้งหมดนะครับประมาณเดือนนะครับ 4-5 สัปดาห์นะผมก็ได้มาทั้งหมด ตอนนี้ก็ครบนะครับผมเป็นวงดนตรีนะผมก็มีทั้งมือคีย์บอร์ดมือกีตาร์นะแล้วก็มือเบสนะครับผมก็จัดมาครบนะผมแล้วก็เป็นมือกลองนักร้องอยู่ตรงกลางนะครับผมเนี่ยก็ แต่ละตัวแต่ละ รถแต่ละคันนะครับจะมีแบบคอลเลกชันที่เข้ากันนะครับเราดูจากรถนี่ครับคันแรกครับผมนี่ก็จะเป็นลักษณะเหมือนรถ ตระกูลเหมือน SUV เนี่ยเป็นรถเหมือนทรงครอบครัวนะผมเนี่ยลวดลายก็จะเป็นถือไมโครโฟนนะครับผมแบบนี้นะผมก็ เรียกว่าสวยนะครับรถคันที่2นะผมนี่ครับก็ ออกแนวเป็นรถบัสนะครับผมนี่ ถือได้ว่า detail ละเอียดค่อนข้างจะดีดูแบบมีท่อคู่ด้านหลังด้วยนะครับผมเนี่ยท่อแบบโคตรจะเยอะนะครับผม ถัดมาก็รถ เนี่ยคล้ายๆเหมือนรถ Lamborghini นะผมเนี่ยถือได้ว่าเป็นสีชมพูนะครับสวยดีครับรถแบบนี้ถัดมาก็เนี่ยเป็นรถ เหมือนคล้ายๆเหมือนรถดอมนะผมก็เป็นรถสีเขียวนะครับผมนี่ครับ ก็ถือได้ว่า รูปทรงสวยงามถัดมาครับก็เป็นรถ บัสเหมือนกันนะครับเซตเนี่ยจะมีรถบัสทั้งหมด2คันนะผมแต่ว่า รูปร่างหน้าตาจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับผมนี่ ถัดมานะครับผมในส่วนของ barbie นะครับเริ่มจากตัวขวามือนะผมนี่ครับอันนี้เป็น มือกีตาร์นะครับเป็นถือนะครับก็เป็นถือกีตาร์โปร่งนะครับก็มีไมโครโฟนนะครับผม อยู่ทางตรงนี้นะครับคือทุกคนนะครับจะมีเป็น ไมโครโฟนนะครับ มีมาให้นะครับผมนี่ครับดู ตัวนี้เนี่ยไม่แน่ใจนะว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะครับผม แต่น่าจะเป็น ผู้หญิงผมสั้นนะครับถัดมาก็ นี่ผมเป็นนักร้องนะผมนี่ ก็ใส่ชุดเดรสแบบยาวๆแบบนี้เลยนะครับผมก็ถือแบบกีตาร์นะครับ นี่ นักร้องครับผมถัดมาครับ เป็นในส่วนของมือกลองนะครับผมนี่ครับ ก็จะออกแนวแบบเป็นชาวร็อกนะครับผมคือตัวมือกลองกับมือเบสเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเข้ากันนะเพราะว่าเป็นเหมือนชาวร็อกทั้งคู่เลยนะผมเนี่ยเป็นผมสั้นแบบนี้แต่งตัวเป็นชาวร็อกครับ มือขวามือซ้ายถือไม้กลองครับมือขวา เนี่ยผม ถัดมาครับนี่เป็น ในส่วนของตัวอันนี้น่าจะมือเบสนะครับผมเนี่ยก็ ถือได้ว่าเป็น สีสันของวงนะผมมีแบบห้อยแบบกระเป๋านะครับผม ทางด้านขวามือนะครับลืมบอกไปนะครับตัวนักร้องก็จะมีห้อยเป็นกระเป๋านะครับและส่วนแบบ ในส่วนของมือเบสเนี่ยมันยังมีในส่วนของลำโพงมาให้นะครับนี่ลำโพงแบบนี้ แต่ก็ไม่รู้จะเอาวางยังไงมันไม่สามารถที่จะวางได้นะผมก็ วางไว้ด้านข้างแบบนี้แล้วกันครับถัดมาครับผมตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นมือคีย์บอร์ดนะผมก็ นั่งอยู่บนรถเข็นแบบนี้เลยนะผมก็เป็น barbie อีกตัวหนึ่งครับด้านหลังจะมีโลโก้ barbie นะครับตัวนี้อาจจะแตกต่างจากเพื่อนนะเพราะว่าอาจจะมีพื้นที่นะครับทำให้แบบ ต้องตีตาโลโก้ไปเลยครับล้อก็สามารถที่จะหมุนได้แบบนี้นะครับผม โอเคในเซตนี้ก็ มีมาให้ชมทั้งครบทุกตัวนะครับผมก็ในคอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันที่สะสมครบนะครับก็คอลเลกชันที่แล้วเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ตัว Tom and Jerry อันนั้นก็ครบนะครับผมแต่ว่าก่อนนั้นน่ะเป็นมาริโออันนั้นไม่ครบครับอันนี้คือ Barbie Hot Toys ชุดนี้ครบแน่นอนครับเดี๋ยวมาลุ้นครับว่าเซตต่อไปจะเป็นตัวอะไรเป็นการ์ตูนอะไรก็มาคอยลุ้นติดตามกันว่าทาง McDonald's ในชุด Happy Meal นะจะเอาไป collab กับการ์ตูนเรื่องอะไรนะครับผมไว้คอยติดตามชมกันสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ใครมีคำถามก็ถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับใครที่เห็นคลิปนี้นะครับอาจจะ ไม่ทันด้วยนะครับผมเพราะว่าของเนี่ยอาจจะไม่มีนะผมก็ไว้คอยติดตามในคอลเลคชันหน้าในชุด Happy Meal หน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับเจอกันครับสวัสดีครับ